สวัสดีครับนะ วันนี้เรามาตกปลาที่หมายธรรมชาติครับ เราเช่ารีสอร์ทด้วย แล้วเราก็มาตกปลากันด้วย ตอนนี้ลงเบ็ดไว้ครับ มันน่าจะมีแต่ พวกปลาหมอตะกลับครับ ตอนนี้เราลงเบ็ดไว้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยว่ามัน บรรยากาศดีๆอย่างนี้จะมีไหมเข้าไหมครับ นี่ฮะบรรยากาศครับ นี่ฮะ บรรยากาศสวยร่มรื่น เหมาะกับการพักผ่อนตกปลา โอ้โห ได้ตัวด้วย เบิ้ล นี่
สองตัวเลย
นี่ครับ สองตัว คันหนึ่ง คันนี้จะได้ไหม อุ้ยหนักเหมือนกัน ถ้าทางเหมือนจะได้ คันนี้ก็หนักเหมือนกัน โอ้ยคันอีตัวนี้อีคันนี้ต้องใส่จะได้3ตัว หนักอึ๋งเลย โอ้โหมาเป็นพวงเลยดูดิ อุ้ย เบิ้ล เบิ้ลแกดูอะไร เบิ้ลแกดูอะไรดิ แป้งมาเป็นพวงเลยดูดิ
โอ้สี่ตัว
โอ้ยแจ๋วเลย กี่ตัวเนี่ย โอ้มาเป็นพวงเลยครับ
สี่ตัว
มาเป็นพวงเลย สวยงามมาก นี่ครับผลงานของเรานะครับ ดูซะก่อนฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ ประมาณ 3 โล 4 โลได้ครับ ล้วนๆ ครับ